เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ Warcraft 3 นะฮะ แต่ในรูปแบบ map ใหม่นะครับผมคือ Character vs Character เวอร์ชัน10 นะฮะ ก็มีน้องคนหนึงเขาคอมเมนต์ทิ้งไว้ในโพสต์ในคลิปเก่านะฮะว่าอยากให้ลองเล่นคลิปนี้ดูนะฮะ ผมก็ลองดูเล่นแล้วก็ถือว่าโอเคนะ ก็มีความใกล้เคียงกับ Bleach One Piece มากนะฮะ โอเค ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 30 วินะครับผม ก็หายไปหลายวันก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ก็เนื่องจากว่าไปผ่าฟันคุดมานะครับผม โอเค ตัวแรกที่ผมอยากจะนำเสนอนะฮะ เป็นตัวละครที่ ไม่มีอยู่ใน map Bleach One Piece นะครับผม แล้วก็เป็นตัวละครที่ผมอยากจะลองเล่นดูเหมือนกันนะฮะ กับตัวละครตัวนี้เลยนะครับ โทริโกะนะฮะ หรือว่า1ใน4จตุรเทพ โทริโกะนั่นเองนะครับผม โอเค ผู้ช่วยฝั่งผมมีฮอกนะฮะ ฝั่งตรงข้ามมี อิซึกายะกับเอเนล โอเค ดูเหมือนจะเริ่มออกของแล้ว เดี๋ยวผมต้องออกของซะหน่อยนะ
Of course.
Guide me.
โอเค
I hear you, man. More gold is required.
เงินไม่พอนะฮะ
I'm here to help.
โอเค ตัว map ในเวอร์ชันนี้นี่จะต้องบอกเลยนะว่าการอัพ status มันนี่คือการอัพสาย strength สาย INT แล้วก็สาย AGI นะฮะ ก็คือต้องดูสังเกตฮีโร่เราว่าเป็นรูปหมัด
Justice shall be done.
รูปเท้าหรือรูปสมองนะรูปหัวคนนะฮะ เพราะว่าฮีโร่แต่ละตัวจะมีสายที่ใช้ไม่เหมือนกัน
Certainly.
นะครับ โอเค อย่างผมเนี่ยโทริโกะเนี่ย ก็จะสังเกตนะครับว่าถ้าสมมติว่าเวลถึงตามที่มันกำหนดเนี่ย มันก็จะอัพให้อัตโนมัตินะฮะมันคือไม่ต้องมานั่งอัพตามเหมือนใน map Bleach One Piece เก่านะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นการอัพ status อย่างพวกอัพ strength อัพ AGI อัพ INT นะฮะ ก็แล้วแต่เราว่าเราอยากจะให้เล่นสายไหนนะครับผม อย่างโทริโกะนี่เน้น strength เยอะก็ผมก็จะอัดที่ strength กับ AGI ซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ
Is there danger?
สังเกตว่า map ก็จะแปลกๆด้วยนะครับ คือ ของจุดเราก็จะอยู่ตรงเฉียงตรงนี้ของคู่แข่งก็น่าจะอยู่ตรงประมาณตรงนี้นะฮะ
The light is my
แล้วก็ส่วนตรงทางเดินที่เป็นทางเข้าออกใน map เก่านี่ก็จะเป็นทางเดินของบอสที่อยู่ประมาณตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะที่ผมติ๊กไว้ตรงเนี้ย แล้วก็ตรงเนี้ย
I'm here to help.
นะครับ
Is there danger?
โอเค
For honor.
skill แรกของโทริโกะนะคือหมัดตะปูนะฮะ
Feel my wrath.
Nail Punch นะฮะ
I stand for the light.
เรียกว่าเป็น skill ติดตัวนะ ไม่ค่อยเป็น skill ที่สำหรับใช้กดโจมตีนะฮะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ ต้องชนะให้ได้100ตัวนะครับผมสองฝั่ง แล้วก็ next event 120 ประมาณ 120 วินะฮะ
The light is my strength.
โอ เค
Of course.
ก็ประมาณนี้นะครับ
For honor.
แล้วก็ถามว่าสาเหตุทำไมผมถึงไม่ค่อยปล่อยคลิปนะฮะก็เนื่องจากว่าผมไปผ่าฟันคุดมานะ แล้วก็
I stand for the light.
ไม่ค่อย พูดไม่ได้เลยนะฮะ นี่ก็ หลังจากผ่าไปได้วันหนึ่งนะ ผมก็รู้สึกโอเคแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าก็จะพูดมากไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระทบกระเทือนกับปากแผลนะฮะทำให้เลือดออกปากได้นะฮะ ก็สำหรับคนที่ท่านผู้ชมที่เป็นฟันคุดนะฮะ ถ้ายังไม่รู้สึกปวดผมแนะนำให้ไปผ่าออกซะนะ อย่ารู้สึกให้ทำแบบว่ารู้สึกทรมานนะครับ แล้วจะทำให้แบบเคี้ยวข้าว กินข้าวไม่ได้นะครับผม ก็ระวังไว้นะครับผม สำหรับคนที่รู้ว่าตัวเองเป็นฟันคุดนะฮะ ช่วงแรกมันจะไม่รู้สึกเจ็บหรอก แต่มันจะรู้สึกเหมือนว่ามันจะมีฟันโผล่ออกมาตรงจุดที่มันไม่ควรจะโผล่ออกมานะฮะ โอเค ตรงนี้นะครับ auto อะไรเนี่ย มันคือ เขาเรียกว่านะ เป็นโปรแกรมเหมือนแบบมันเป็นเหมือน skill ของติดตัวของโทริโกะนะฮะ หรือที่เรารู้จักกันในนามของ skill กูเม่นะฮะ เซลกูเม่ ที่เรารู้จักในโทริโกะ
Of course. Feel my
ในเรื่องโทริโกะนะฮะ คือจะเป็นเซลล์ที่สามารถฟื้นฟูร่างกายตัวเองได้ในการกด skill ตัว V นะฮะ แต่ว่ามันจะเป็นการสุ่มนะ มันจะไม่สามารถกดได้ทุกครั้งนะครับผม เนี่ยอย่างเงี้ย ของผมมัน cooldown ได้100วินะ คือมันไม่สามารถกดได้เรื่อยๆนะฮะ มันก็จะมีอัตราการ cooldown ของมันด้วยนะครับผม ก็ต้อง ระวังตรงจุดนี้ไว้ด้วยแล้วกัน
I got the righteous.
ต้องขอบคุณน้องคนหนึ่งนะฮะ
I stand
ที่เขาทิ้ง map เอาไว้ให้
a sound
ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับผม ก็ถ้าใครอยากได้ก็ลองให้น้องคนนั้นเขามาคอมเมนต์เอาไว้แล้วกันนะฮะ เพราะว่าเขาเป็นคน ส่ง map นี้มาให้ผมนะฮะ โอเค skill 2เป็น leg knife นะ เป็น ขามีดนะครับผม เป็นการเตะเป็นใบมีดออกไปนะฮะ
A sound plan.
โอเค duel ครั้งแรกเป็น ตาเยี่ยวกับอิซึกายะนะครับ นี่เป็นตัวละครใน map เก่านะฮะ ก็คงไม่ต้องสืบแล้วว่า skill เป็นยังไงนะฮะ ดูซิว่า skill จะเป็นยังไง เรียบร้อย ตาเยี่ยว จัดการเรียบร้อยฮะ skill ก็ต้องบอกว่าแตกต่างกันออกไปนะฮะ อย่าง skill การอัพ skill เนี่ยคือมันอัพให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ อย่าง skill 3ของโทริโกะเนี่ยจะอัพได้ก็ต้องต่อเมื่อเลเวล8นะฮะ แล้วก็ skill 4 leg boomerang เนี่ย ใช้ skill 20นะฮะ
Disobey.
โอเค เดี๋ยวผมจะลองใช้ skill 2ให้ดูแล้วกันนะครับผม อิซึกา ยะ
For honor.
มันวิ่งหนีเก่งเหลือเกิน โอเค เดี๋ยวใช้ skill 2ให้ดูฮะ
Sound.
สังเกตว่า skill 2เป็นขามีดนะฮะ จะเป็นการเตะ เตะออกไปแล้วทำให้ขานี่
I stand for the light.
เป็นใบมีดออกไปเป็นเงานะครับผม โอเค กดตัว V ฮะ เป็นการฮิวเลือดอัตโนมัติ เป็นเหมือนเป็น skill ติดตัวของโทริโกะนะฮะ ซึ่งแต่ละตัวก็จะมี skill ติดตัวที่ไม่เหมือนกัน เรียบร้อยเลย
Is there danger?
การออกของเหมือนกับ B1P ทุกอย่างนะฮะ
The light is my strength.
แค่ว่ามันทำเวอร์ชันให้ ดูเก่านะครับผม
For honor.
ดูเป็น ภาพแบบ
A sound plan.
สังเกตดูแท็บเลื่อนฮะ แท็บเลื่อนยังเป็นสี่เหลี่ยมๆอยู่เลยนะฮะ ผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามันมีเวอร์ชันอื่นหรือเปล่านะสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ ก็ต้อง เดี๋ยวต้องลองไปหาดูนะฮะ ถ้าใครอยากลองหาเนี่ยดูก็เขียนว่า character vs character นะฮะ หรือว่า CVC เวอร์ชัน10เวอร์ชันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ย่อๆดูก็น่าจะมีนะครับ แต่เวอร์ชันนี้ผมบอกเลยว่า ตัวละครที่เราไม่คุ้นเนี่ย เยอะมากเลยครับ แล้วก็มีตัวละครในหลายเรื่องด้วย ไม่ว่าจะเป็นพวกโทริโกะแฟรี่เทลไฟนอลแฟนตาซีนะฮะ
Certainly.
แล้วก็ตัวละครคุ้นเคยอย่างบีด วันพีซอะไรเนี่ยก็จะมีนะครับผม
Prayer of the light.
นารูโตะก็มีนะถ้าผมเห็นนะ
I stand.
แต่นี้ก็ถือว่าเป็นตัวแรกแล้วก็เป็นคลิปเป็น map แรกแล้วก็เป็นตัวแรกเลยนะฮะ สำหรับเวอร์ชันนี้ ผมเลยลองเสนอโทริโกะมาให้ท่านผู้ชมดูแล้วก่อนนะว่าเป็นยังไง ผมก็แอบเล่นไปเล่นนิดหน่อยแล้วนะครับ แต่ว่า มันก็ ถือว่า skill ก็ถือว่า น่าตื่นเต้นหลาย
Of course.
skill เลย
A sound plan.
โอเค ได้เวลาไป
Of course.
ผมยังไม่อยากจะ
Justice is come.
ไปสู้ใครตอนนี้นะ เพราะว่า skill ผมก็ยังถือว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะฮะ โอ้โห แต่ดูเหมือนเอเดลนี่จะโดนลุมยำเละเลยนะฮะ
Certainly. Of course.
อยากจะวิ่งไปลาดเหมือนกัน นะ แต่ว่า
Prayer of the light. For honor.
กลัวเสียเวลานะฮะ ช่วงแรกก็ต้อง เก็บเวลไปเรื่อยๆก่อน การอัพพยาบาลนี่ก็ถือว่าเป็นการอัพ status ในตัวนะฮะ แล้วก็แล้วแต่เราด้วยแหละว่าเราอยากจะอัพ strength เยอะหรืออัพเน้น
I stand.
AGI เยอะนะฮะ ก็อย่างที่บอกไปว่า AGI มันจะเน้นเลือดเพิ่มเลือด เพิ่ม ความถึกเพิ่ม damage นะฮะ เอ้ยเพิ่มอะไรนะ เพิ่ม strength แล้วก็เพิ่มเลือดให้เรานะครับผม อย่าง AGI นี่ก็จะเพิ่มเกราะ เพิ่ม armor กับเพิ่ม damage เยอะนะครับ ส่วน INT เนี่ยมันจะไปเน้นพวก skill นะครับ เน้น skill เน้น MP เยอะ หรือเน้นเวทเยอะนะฮะ
Justice shall be done. Certainly.
โอเค
Is there danger?
skill 3มาแล้วนะครับ เป็น Fox Shield นะครับ ผมเดี๋ยวผมจะไปสาธิตให้ดู
For honor.
กันว่า Fox Shield เป็นยังไง
A sound plan. For honor. A sound plan.
Fox Shield นี่ต้องใช้ตรงเยอะๆฮะ Fox Shield นี่จะเป็นการ นี่ฮะสังเกตนะฮะ สึกยะโดนขีบตีตาย
Of course.
นี่ฮะสังเกตครับ
Not enough now.
ต้องกดตัว E ก็กดตัว E นะดูฮะ สังเกตฮะ Fox Shield จะเป็นการเห็นไหมฮะ แล้วก็จะปล่อยออกไปนะครับผมเป็นเหมือนเป็นการกางโล่ซ่อมนะฮะ ทะลึ่งแล้ว
A sound plan.
จัดการซะหน่อยฮะ เรียบร้อยจัดการเอเนลเรียบร้อยฮะ กดฮิวเลือดก่อน เอาจะกดอัพ status พอดีนะดูเอลฮะ เป็นมีฮอกกับอิสึกายะอีกแล้ว ไม่อยากจะพูดเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าพูดแล้วเดี๋ยวปากแผลมันจะเปิดนะฮะ <coughs> เรียบร้อย แล้วมันปล่อย skill ตอนหลัง
I'm here to help.
โอเค
Is there danger? Certainly.
Fox Shield นี่มันเป็นเหมือนกับการกางโล่ barrier นะฮะแล้วก็เป็นการโจมตีภายในตัวนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับสังเกตฮะ เรียบร้อย
Of course.
อิสุกายะทะลึ่งแล้ว โดนคีปตีตายท่านผู้ชมครับ เจ็บปวดจริง
I stand for the light.
โอเค แต่ skill รีเลือดเรายัง cooldown อยู่ เรียบร้อยเลย มัตตปูนี่ก็จะเป็นการสุ่มนะฮะเป็นการสุ่มของ skill ว่าจะปล่อยไปกี่ดอกอะไรเงี้ยนะดอกนี้เขาจะนับเป็นฮิตนะว่าจะได้กี่ฮิตกี่ฮิตนะฮะ
I'm here to help.
โอเคการออกของนี่ผมคงไม่อธิบายอะไร มากนะเพราะว่า
A sound plan.
การออกของนี่เป็นการออกของ แบบเดิมๆนะฮะของบีวันพีซเลย
Of course.
ตรงกลางนี่เป็น random นะครับคือเราจะสามารถไปโผล่ตรงไหนก็ได้นะฮะในการ warp นะครับ นี่กลางโลซ่อมฮะ
I stand.
ถือว่า เป็นการกวาดเก็บ
Of course.
creep ได้ดีเลย
For honor.
ไป เจอมาตะปู มาตะปู5ดอกครับทำให้อิซึกายะลงไปนอนเลย เหมือนทุกอย่างฮะคือสรุปคือเหมือนบีดวันพีแทบทุกอย่างเลยแต่ว่ามันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าเราไม่ต้องอัพ skill เองนะฮะคือมันจะอัพให้อัตโนมัติเลย การอัพ skill ของมันก็คือการอัพ status ต่างๆฮะพวก strength AGI หรือ INT นะฮะ
A sound plan.
โอเค ตอนนี้เหลือ skill เล็กมุมแมลงนะฮะขาดอีกประมาณ
Of course. For honor.
skill ยังอัพไม่ได้นะครับผม
A sound plan. For honor.
โอเคสงสัยต้องไปสั่งสอนข้างบนซะหน่อยฮะ
Sound plan.
สกอร์ในการฆ่าก็ถือว่าเยอะนะฮะไม่ถือว่าไอ้นั่นเลย เรียบร้อยโดนมัดตะปูสวนเข้าไปอีกทีฮะอิซึกายะ เอเนลเอาไปเลดไนท์ฮะ ขามีด โอ้โห เรียบร้อย
Sound plan.
เมื่อกี้สังเกตว่า เมื่อกี้ถ้าสังเกตดีๆนี่จะเห็น
I'm here to help.
โอเค กดโลไอ ซอมโลฮะ เรียบร้อย
Of course.
skill C ยังกดไม่ได้นะ
Certainly. For honor.
เอ้ยวิ่งสวนกัน เรียบร้อย มีฮอก last shot ไปฮะ
You are past redemption. Feel my wrath.
นี่ฮะ
For my father's
แย่งตัดหน้าเลยบางอาจ last shot มีฮอก ตายเยี่ยวของเรา
Not enough.
อ๋อ ดูเหมือน mana จะไม่พอนะฮะ skill 4แต่ว่า skill 4ผมสามารถใช้ได้แล้ว โอเค
A sound plan. Of course.
เอ้ยเตะไม่โดนนะผู้ชมครับเมื่อกี้ โอเค
Of course. Of course.
โอเคฮะ
Of course.
เรียบร้อย เตะสวนหน้าเอเนลไปทีนึงฮะ
Of course.
โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดู
Certainly.
ตรงส่วนของ ดันโกเลมนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ
Justice shall be done.
การเข้าดันโกเลมนี่ก็ต้องนับ cooldown ก่อนนะ ถึงจะเข้าไปได้นะฮะไม่ใช่ว่าจะเดินเข้าไปแล้วจะเข้าได้เลย
Certainly.
นะครับ
Knave.
โอเค เราจะเดิน
Feel my wrath.
เข้าไปหาที่บอสโกเลมเลย บอสโกเลมเหมือนทุกอย่างนะฮะ เหมือนกับบีวันพีทุกอย่าง แต่ว่าแค่
A sound.
มันจะไม่เหมือนกับตรงที่ว่าอะไรอะ
I'm here to help.
มันจะไม่เหมือนกับตรงที่ว่า map มันจะดูแปลกๆแค่นั้นเองนะครับผม โอเค ดูเอลพอดีเลย เป็นการดูระหว่างผมกับอิซึกายะนะฮะ ดูกันว่าจะเป็นยังไง
Not enough. I stand for the light. For honor.
โอ้โหเรียบร้อยอะ โอเค เดี๋ยวไงผมขอตัดก่อนนะผม เดี๋ยวไว้เจอกันตอนผมมี skill ulti แล้วนะฮะ โอเค ผมก็เริ่มมันจะได้ skill ulti แล้วนะฮะ มาดูสกอร์กันสักหน่อยนะครับ 50-0นะฮะ ผมฆ่าไป27นะครับ มีฮอกฆ่าไป23แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็อย่างที่เห็นนะฮะ ยังฆ่าใครไม่ได้สักตัว โอเค skill 4เป็นเล็กมุมแมลงนะฮะ เดี๋ยวผมจะโชว์ skill เมกเล็กมุมแมลงทีเด็ดให้ดูนะฮะ ผมบอกเลยว่าเล็กมุมแมลงของโทริโกะนี่คล้ายๆกับหิ่งห้อยอาคีของเอสมัตอาคีเลยนะฮะ เดี๋ยวสังเกตดู เดี๋ยวผมจะโจมตีอิซึกายะนะครับ ดูฮะ ปึ๊บ แล้วเล็กมุมแมลง เห็นไหมฮะ
I stand.
เล็กมุมแมลงนี่มันคล้ายๆกับหิ่งห้อยอาคีของเอสก็คือแบบว่าสามารถที่จะโจมตีแบบว่าเป็นนำวิถีนะครับผมสามารถที่จะ
For honor.
โจมตีกับศัตรูที่ไม่ได้อยู่ใน ระยะ skill ของเราได้นะครับผมโอ้โหคีบเยอะแยะจริง คือ skill 4เนี่ยคล้ายๆกับหิ่งห้อยอัคคีของเอสเลยนะ คือแบบว่าสามารถจู่โจมศัตรูที่ อยู่ในวิถี map ในการโจมตีได้นะครับผม หรือเรียกง่ายๆก็คือ ถ้าสมมติศัตรูมากัน 5 ตัวเนี่ย skill 4ของโทริโกะหรือเลขมุมแมลง
Certainly.
ขามีดมุมแมลงของโทริโกะเนี่ยสามารถจู่โจมศัตรูได้ทั้งหมดเลยนะฮะ ก็คือถ้ายิ่งศัตรูมาเยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งแชร์ damage ไปโดน ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น skill ที่โหดโหดสัตว์จริงๆ โอซาเดินมาให้เหยียบซะงั้นนะ
Of course.
โอเค ทำไม skill ulti ยังไม่ตื่นสักทีนะผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ โอเค เป็นการดวลระหว่างมีฮอกกับ เอเนลนะครับ ผมว่า map หน้าผมต้องเปลี่ยนระดับความยากเป็นระดับ Insert แล้วนะฮะ เพราะว่า normal นี่ต้องบอกเลยว่าศัตรูกากกากได้ใจจริงๆนะครับผม
A sound plan.
โอเค เดี๋ยวดู skill 4อีกทีนะฮะ ผมว่า skill 4นี่ใช้ได้เลยล่ะ ดูฮะ ไปแล้วครับ ขามุมแมลงดูฮะ เรียบร้อย
Of course. For honor.
โอเค
Of course. For honor.
ใน map ดันเหลือแต่อิซึกายะนะผมทำให้ skill ขามุมแมลงของโทริโกะนี่โจมตีโดยอิซึกายะแค่ตัวเดียวนะฮะ
A sound plan.
คือมันจะเป็นการเตะขาใบมีดนะครับผม เตะวกกลับไปแล้วก็วกกลับมาโจมตีอีกทีนึงคล้ายๆมุมแมลงนะฮะทำให้ skill การโจมตีของโทริโกะนี่ถือว่าแรง แรงขึ้นเป็นระดับเลยนะครับ
Of course. A sound plan.
มาอัด บิงอัดหน้าก็ต้องโดนโลซ่อมครับ
For honor. A sound plan.
เอเนลเอเนล
For honor. For my father.
ผมว่านี่ระดับ AI normal นี่ถือว่ากากมากเลยนะครับผม เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนระดับเป็นความยาก insert แล้ว โอเค สังเกตฮะ ดูครับ ยับ เห็นไหม double kill เลยเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ
For honor.
ต้องบอกเลยว่า skill 4นี่
For honor.
แรงมากเลยนะฮะ แล้วก็สามารถโจมตีได้ทีเดียวแบบฆ่าได้2ตัวในครั้งเดียวเลยนะฮะ
Of course.
แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยพลัง mana ที่เยอะพอสมควรเลยนะผม เพราะว่าพลังงาน skill แต่ละ skill ของโทริโกะนี่ถือว่าใช้เยอะพอสมควรเลย
No, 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 not like that. I'm here to help.
โอเค ได้ ตอนนี้ผมได้Silver Helm มาแล้วนะฮะ โอเค เป้าหมายต่อไปของผมคือออก
How may I serve?
เกาะฟ้าซะ หน่อย
I stand for the light.
ถึงแม้ว่ามันไม่จำเป็นต้องออกก็ตามนะฮะเพราะว่า
Sound.
ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนี่ยังฆ่าผมไม่ได้สักตัวเลย โอเค skill ulti เป็น skill เซลกูเม่ การตื่นของเซลกูเม่นะฮะ ก็จะเพิ่มความสามารถด้าน status แล้วก็เพิ่มความสามารถด้าน skill ต่างๆของโทริโกะนะครับผม โอเค ก็มีเวลา cooldown ประมาณ 120 กว่าวินะฮะ โอเค เดี๋ยวลองดู ลองกำหนดหนูทดลองตัวไหนดี
Of course.
เห็นไหมฮะ
A sound plan.
skill ulti ของโทริโกะคือเป็นการเพิ่มความสามารถให้กับ skill ต่างๆ ให้เพิ่มขึ้นนะฮะ อย่างเช่นมัตตปูเนี่ย ก็จะเพิ่มเป็น 110%ต่อ damage แล้วก็ได้ประมาณ hit core บวก 10 นะครับผม แล้วก็ส่วนขามุมแมลงไอ้ขามีดเนี่ย damage เพิ่มเป็น 150 นะฮะ แล้วก็โลซ่อม damage บวก 100%นะครับ บวก 200 more damage แล้วก็ขามุมแมลงบวก 150 more damage นะครับผม
The light is my strength.
โอเค เดี๋ยวผมลอง skill นี้เลย ดูฮะ
A sound plan.
เรียบร้อย
Is there danger?
ได้ double kill เลย เมื่อกี้ผม pan กล้องไปไม่ทันนะ เพราะไม่รู้ว่าไอ้ขามุมแมลงเนี่ยมันจะสุ่มไปโดนตรงไหนนะฮะ
The light is my strength.
คือคล้ายๆกับว่าหิ่งห้อยคือหลบยังไงก็โดนนะฮะสำหรับ skill 4 skill ulti ก็คือเป็นการเพิ่มความสามารถให้กับ skill ต่างๆของตัวโทริโกะนะฮะ แล้วก็จะเพิ่มความสามารถให้กับหมัดตะปูด้วยนะครับผม หมัดตะปูก็จะบวก 110 damage บวก hit core บวก 10 นะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่า hit core บวก 10 มันคืออะไรนะครับผม แต่ก็บอกได้เลยว่าทันทีที่ skill ulti ของโทริโกะตื่นเนี่ย ก็จะทำให้ความสามารถของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะฮะ คือ skill โทริโกะเนี่ยมันมีทั้งหมด3 skill ที่กดได้นะ มันก็จะทำให้ความสามารถนี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ duel เป็นการ duel ระหว่างมีฮอกกับอิซึกายะนะฮะ นี่นับได้เลยนะว่าผม duel ไปกี่ครั้ง มีฮอก duel ไปกี่ครั้งนะฮะเรียบร้อย
Of course.
skill เดิมๆทุกอย่างฮะไม่มีอะไรแปลกใหม่เลย
A sound plan. For honor. Certainly. A sound plan.
เรียบร้อย
Of course. For honor. A sound plan.
ผมอยากจะโชว์ skill ไอ้นั่นให้ท่านผู้ชมดูอีกสักรอบจริง
Father
แต่ว่ามันใช้ damage เยอะนะ
I stand for the light.
โอเค เดี๋ยวผมจะใช้ skill 4ให้ดูอีกทีนะฮะ ดูครับ ดูเรียบร้อยเห็นไหม
I'm here to help.
คือสมมติว่าถ้าฝั่ง AI มีประมาณ 5 ตัวก็คง
Sound plan.
แชร์ damage ไปโดน 5 ตัวเลยนะสำหรับ skill ขามุมแมลงของโทริโกะนะฮะ
Of course. Is there danger?
Not enough mana. For honor. Certainly.
บางท
Of course.
ีการ
A sound plan.
เขาเรียกว่านะการใช้ skill เนี่ยมันก็ต้อง
For honor.
ดูด้วยนะ ว่ามันจะให้เราอนุญาตกดตอนไหนนะฮะเนี่ย
A sound Betrayer of the light.
เห็นไหมอย่างนี้ตอนนี้ผมสามารถกด skill ulti ของโทริโกะได้นะฮะนี่ขนาดโจมตีด้วย skill ธรรมดานี่
For honor.
ยังถือว่าแรงเลยนะครับผมเพราะว่า skill ulti ของโทริโกะนี่ เพิ่มความสามารถให้กับแต่ละ skill เพิ่มขึ้นไปเท่าตัวนะฮะ
A sound plan.
โอเคเดี๋ยวผมจะกด โลซ่อมให้ดูนะฮะว่า จะขนาดไหน
For Lordaeron.
โอ้โห
A sound plan.
เมื่อกี้โดนมัดตะปูไป6ดอกฮะลงไปนอนเลยเอเนล
For honor. I stand for the light. Feel my wrath.
เรียบร้อย
Certainly. For honor.
แต่มันมีข้อเสียตรงที่ว่าโทริโกะเคลื่อนไหวช้านะครับ
For honor.
นี่ถ้ามีบิงด้วยนี่จะแหลมมากเลย
For honor.
เอเนลเอานี่ไป
Certainly.
โอ้โหเรียบร้อยโดนขามีดเข้าไปเรียบร้อยเลย แต่ละ skill ของโทริโกะก็ต้องบอกว่าใช้พลังใช้ mana เยอะพอสมควรนะฮะ แต่ว่า ทันทีที่เขาปล่อยออกไปแต่ละ skill นี่ก็ถือว่าแรงๆทั้งนั้นอะ โอเคเดี๋ยวดูอิซึกายะครับ
For honor. Of course. A sound.
โอเคเดี๋ยวดูเอเนลฮะว่าเอเนลจะตายไหม อ๋อเอเนลอยู่ไกลวิถ
I'm here to help.
ีขามุมแมลงนะฮะ ทำให้
Of course.
ไม่สามารถโจมตีโดนได้
For honor.
ถ้าอยู่แบบระยะติดๆกันเนี่ยก็
Of course.
อาจจะเรียบร้อยได้นะเพราะว่าขามุมแมลงของโทริโกะ
Certainly.
นี่ก็ต้องบอกเลยว่าโหดมากนะฮะ
For honor. A sound plan.
เรียบร้อย
Certainly. For my father.
ก็โอเคฮะเดี๋ยวไงผมขอตัดอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันตอนผม มีของใหญ่พอสมควรแล้วนะฮะ โอเคผมก็ได้ของใหญ่มาพอนิดหน่อยแล้วนะฮะ ก็สกอร์ตอนนี้ 90-0 นะครับผม ผมฆ่าไป53มีหอกฆ่าไป37นะฮะ โอเคแล้วฝั่งตรงข้ามยังฆ่าใครไม่ได้เลยประเด็น
Of course.
โอเคเหลือ10ตัวสุดท้ายก็จบๆไปเลยแล้วกันฮะเพราะว่า คงไม่ให้ยืดเยื้อแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อนนะฮะ
For honor.
โอเคกด
Of course.
ulti ขึ้นมาฮะ เซลล์กุเม่ของโทริโกเตือนครับทำให้ความสามารถด้านต่างๆของเขาเพิ่มขึ้น คิดดูฮะขนาดตบแค่3ทีนี่ลงไปนอนเลยนะผมสำหรับอิซึกายะ ดูฮะ เรียบร้อย double kill เลย
The light is my strength.
โอเคเหลืออีก5ตัวสุดท้ายฮะ
Certainly.
จบไปเลยทีเดียวครับ
For my father. Of course.
เรียบร้อย
A sound
โดนมัดตะปู โดนมัดตะปูเข้าไปนี่ถึงขั้นลงไปนอนดิ้นชักดิ้นชักงอเลยนะฮะ
A sound plan.
เอาขา มีดไปเรียบร้อยเลย เอเนลไปไหน เอเนลแม่งวิ่งกลับฐานเลยท่านผู้ชมครับ มา
Of course. Not enough mana. Justice shall be done.
โอ้โหเรียบร้อย ฐานมันอยู่ตรงนี้นะ โอเค นี่เรียบร้อยฮะ มีฮอกเป็นคนลงทัน เรียบร้อยชนะไปตามระเบียบ มีการวาร์ปกลับมาที่บัลลังก์ด้วยนะ โอเค ก็ นับได้ว่าเป็นอีกแมปหนึ่งนะฮะ ที่แนะนำอยากให้ท่านผู้ชมได้ลองเล่นกันนะครับผม โอเค ก็ตามนี้นะครับ ผมฆ่าไป 32 ศพนะ เอ้ย ผมฆ่าไปเท่าไหร่ อ๋อ นี่เลเวลนะฮะ 32 อันนี้ผมฆ่าไปทั้งหมด 62 ศพนะฮะ ตาย0 assist ไป 7 นะครับผม แล้วก็ตามนี้นะฮะ สังเกตว่าอิซึกายะกับเอเนลนี่แชร์กันตายไปคนละ 50 ครั้งนะฮะ ก็ครบ100พอดี โอเค ก็ถือว่าเป็นอีก map หนึ่งนะฮะ ที่มีความใกล้เคียงกับ Bleach One Piece มากนะครับผม แล้วก็เป็นตัวนี้ ฮีโร่ตัวแรกโทริโกะนะฮะ ใน map เวอร์ชัน CVC เวอร์ชัน10 นะครับผม ผมเรียกย่อๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะผม หลังจากที่หายไปเกือบ 2-3 วันนะฮะ ก็เนื่องจากไปผ่าฟันคุดออกมาอีกข้างหนึ่งนะ ก็เลยทำให้แบบว่า พูดได้ไม่เต็มที่มากนะครับผม แล้วก็ ยังมีอาการเจ็บๆชาๆหน่อยๆนะฮะ ก็ถ้าเล่นไม่ดีอะไรไปก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับ โอเค แบบหน้าผมก็อาจจะเปลี่ยนความยากให้เป็นระดับ Insert แล้วนะครับ เพราะว่า normal นี่ ต้องบอกเลยว่ายังถือว่ากากอยู่นะผมสำหรับฮีโร่ AI นะฮะ โอเค ก็ขอลากันไปก่อนนะผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ฮีโร่ตัวหน้านะครับ ว่าจะเป็นตัวไหนในเวอร์ชัน CVC นะฮะ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ